สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็เครื่องเสียงมาลงงานบวชเนาะนะครับ ติดไฟหลักนะครับไปประมาณน่าจะสิบต้นเนาะผมมีเยอะอยู่แต่ผมก็ลงประมาณนี้แหละ นะครับตอนแรกไม่ได้จุดติดสองแถวนะไฟเพราะว่าแต่ก่อนเอารถจอดไว้ตรงนี้ก็เลยย้ายรถไป ย้ายรถเครื่องเสียงไปอีกฝั่งหนึ่งก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าก็ติดไฟส่องสว่างด้วยนะครับไฟส่องสว่างบ้านหลังงานหลังนี้ติดประมาณสิบห้าหลอด นะครับ ติดประมาณสิบห้าหลอดไฟต้นผมไม่ได้นับนั้นน่าจะประมาณสิบต้นได้นะครับจำไม่ได้ นะครับงานก็รับราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับทั้งเครื่องเสียงทั้งไฟ นะครับงานสามวันครับงานสามวัน อ่าแต่เราก็ต้องตั้งก่อนนะครับงาน งาน เราก็ต้องตั้งก่อนงานเนาะเราจะตั้ง เหมือนแบบอ่าถ้ารวมกันจริงๆเพราะว่าวันสุดท้ายมันจะแค่แค่ตอนเช้ามันก็เสร็จนะครับแต่เราก็ต้องได้ตั้งก่อน อ่าช่วงเย็นของอีกวันหนึ่งก็เลยตีไปสามงานเลยเอ่อปีตีไปสามวันนะครับ ตัวตัวนี้นะครับตัวที่เป็นปลั๊กนะครับไฟหลักเนี่ยผมก็จะใช้เป็นปลั๊กแบบทั่วไปแบบมาตรฐานเนาะไม่ได้ต่อแบบ อ่าสายแบบ ใส่หมกหมดใส่อะไรเนาะเข็มแทงอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำนะครับ ก็จะใช้เป็นสายมาตรฐานสาย วี ซี ที นะครับหรือสายที่เป็นฉนวนสองชั้นนะครับนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับนะเต็นท์ละหลอด นะครับส่วนเต็นท์ไหนที่เป็นพิธีการหน่อยก็จะใส่เต็นท์ละสองหลอดนะครับตัวนี้นะใส่เต็นท์ละสองหลอดนะนี่นะครับเต็นท์ละสองหลอด ไฟนี้ก็จะเปิดทั้งวันเลยแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันมันครึ้มนะกลางวันก็ต้องได้เปิดด้วยนะครับไม่ปิดผมไม่ปิดเลยนะครับเพราะในเต็นท์มันจะมืด นะครับนี่ก็ยาวครับเต็นท์น่าจะประมาณเดี๋ยวนะครับผมนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณ ห้าหกหลังนี่แหละนะครับเต็นท์นะบ้านงานก็ประมาณนี้ครับผมนี่ได้ติดไฟด้านในด้วยนะเนี่ยไฟหลอดของผมยาวๆหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ <laughs> นะครับติดให้เพราะว่าฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะครับถ้าเป็นหลอดดีๆหน่อยยี่ห้อดีหน่อยอันนี้ฟิลิปนะแสงมันจะนวลขาว มันจะไม่ขาวเหมือนขาวแบบเหมือนไฟฉายอ่ะมันจะขาวนวลนะครับอ่ามันจะขาวนวลไม่แยงตาเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นลูกตุ้ม แอล อี ดี ครับก็จะเป็นยี่ห้อนะผมไม่ใช้ของของอ่าจีนที่แบบไม่มียี่ห้อนะ ถ้าเป็นของจีนที่ผมใช้ก็จะเป็นจีนแบบมียี่ห้อนะครับผมนะเพราะว่าแสงมันจะไม่ขาวขาว ถ้าใช้ยี่ห้อหน่อยแสงมันก็จะเป็น สีขาวนวลเนาะนะครับราคา สี่พันห้าร้อย ครับก็ติดลงไปนะครับอันนี้เป็นซอยนะครับก็ติดไฟหลักลงไปนู่นนะครับนะ ติดลงไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องเสียงกันนะครับว่าเอาไว้แบบไหนนะก็ติดไว้ อ่านู่นนะครับนู่นจนถึงฝั่งนู้นเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นไฟนะครับต้นละสองหลอดเพราะว่าง่ายต่อการขนย้ายนะครับผมนะ ก็ติดประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อันไหนที่รถจะเหยียบอันไหนที่จะโดนน้ำแล้วก็ยกขึ้นข้างบนนะครับผมนะ หลายคนก็จะชอบถามผมว่าทำไมไม่ตอกเหล็กนะครับเหล็กเนี่ยผมมีนะครับนะเดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกมีแต่ว่าที่ไม่ตอกเพราะว่ากลัวท่อประปา นะครับงานไหนที่ผมผูกกับสิ่งของหรือว่าเสาไฟได้ผมก็จะผูกนะครับเดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงกันครับนี่ นะพามาดูเครื่องเสียงกันเครื่องเสียงก็จะจอดข้างๆกันนี่แหละนะครับ นะเป็นรถเครื่องเสียงนะครับ ไฟที่ใช้นะครับผมก็ทำการจ้ำจากเบรกเกอร์ตัวบ้านนะครับ เพราะว่าไปดูมิเตอร์และมิเตอร์คือเก่ามากไม่กล้าแกะกลัวแกะแล้วมันขันไม่อยู่นะน็อตเป็นสนิมมากเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับยิงเข้าไปในบ้านงานนะแต่ก็ยิงไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่รถไม่ค่อยตรงก็จะเป็นเอียงๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับดึงไฟมานะครับ ก็จอดไว้อย่างนี้เลยนะครับไมค์ลอยผมเอาไว้ตรงนี้นะไม่ได้โยงสายไปนะครับ คือถ้าจำได้เมื่อกี้นะที่ถ่ายกองบวชที่เป็นหมอนเป็นรูปอะไรนั่นนู่นเขาพูดไมค์ข้างในนี่แหละในบ้านเลยนะครับไมค์ผมก็เอาไว้นะครับตรงรถเลยนะครับไม่ได้แบบว่าอ่าเอาไปวางไว้ข้างล่างเพราะว่าผมจะดึงแค่ปลั๊กไฟมาเสียบแค่นั้นนะครับนอกนั้นผมก็จะไม่เอาลงไปผมจะเอาไว้อยู่บนรถหมดเลยนะครับเพื่อเราก็จะปิดล็อกได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นมิกเซอร์ครับใช้ก็ใช้ตัวทาดาเอา Modify รุ่นเก่ามาลองรู้สึกว่าเบสมันจะหนักแรงมากแต่ข้อเสียมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ในตัวแค่นั้นครับก็เลยเอามาลองเฉยๆเนาะนะครับก็มีโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวนะครับมีไมโครโฟนมีขยายสามแท่นนะครับนี่นะครับอ่าก็จะเป็นตัวบนสุดก็จะขับกลางนะครับ horn ผมเอา horn มาเพิ่มด้วยหนึ่งปากเพราะว่าอ่าไม่ได้ถ่ายให้ดูมันจะอยู่ด้านบนนะครับผมนะอยู่ด้านบนเพราะว่า horn นี่ช่วยอะไรบ้างนะครับเวลาตั้งเครื่องไกลงานเนี่ยก็จะช่วยยิงเสียงเข้าไปในงานนะครับผมนะนะถ้าเอาตู้ลำโพงมาเยอะมันก็หนักนะครับเปลืองแอมป์ด้วยนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับงานนี้ก็ไม่ค่อยเน้นอะไรมากนะครับเน้นพูดใหม่นะครับประชาสัมพันธ์แค่นั้นนะครับใครที่นะครับไปรับงานแล้วเจอปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับมีปัญหาทุกงานนะครับผมนะส่วนถ่านไมค์นะครับหลายคนถามผมก็จะใช้เป็น Panasonic ตัวนี้นะครับแนะนำให้ลูกค้าไปซื้อตามโลตัสนะครับมันจะได้ถูกมันจะมีโปรเนาะนะครับถ้าไปซื้อตามเซเว่นมันจะแพงนะครับหกก้อนไปซื้อก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็แค่นั้นนะครับหกก้อนนะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นระยะไกลแบบนี้ถ่านเก่าผมจะไม่ใช้นะถ่านที่ใช้เหลือจากงานอื่นถึงแม้ว่ามันแบตมันจะเหลือผมก็ไม่ใช้นะเพราะว่ามันจะเสียงานถ้าเป็นระยะใหม่ที่เราใช้ไกลๆเนี่ยนะครับถ่านเราก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับนะเปลี่ยนก้อนใหม่ไปเลยนะครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ